และขอบรรทาแฟนทุกกรรมที่มานั่งมาฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพ้พัฒนาบ่มีหยัง ศิลปินกระลายล้นมาพบกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลัง คอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้า ให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยแรงเชียร์โอ้โอ้ยโอ้ยดีนะ องค์อินทราคือนางฟ้า และอีกมากมายเทวาและนางฟ้าต่างพากันสถิตอยู่ มาเมื่อนี้ มีหลายองค์ยังโมโห เมิดบุญแล้วอยู่สวรรค์ <laughs>
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ความสุขจงมีแก่พวกเจ้าลูกเอ้ย
ขอวันท่าองค์อินเจ้ามีเรื่องหยังสิบอกกล่าว เอิ้นเทวดานางฟ้ามามื้อนี้เกิดเหตุแท้เป็นเรื่องใดน้อท่านองค์อิน เกิดเหตุอีหยังบนสวรรค์ของเฮาล่ะท่านองค์อิน
ที่พ่อเอิญพวกเจ้ามาเมื่อนี้ มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว ตอนนี้ หลายองค์ ได้หมดบุญอยู่สวรรค์นพอแล้วต้องลงไปเกิดที่โลกโลกเพราะนั้น
คุณแล้ว ว่าจังซั่นน้อ
พองอีเหย เสียพวกลูกๆลุกไปเกิดยังเมืองมนุษย์มันแมนบ่ เมืองมนุษย์น่ะสุดแสนสิวุ่นวาย
แม่นแล้วท่าน
โรคภัยไข้เจ็บกะหลายบ่ไปบ่ได้บ่พองอิน
บ่ได้ดูลูกเอ้ย มันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้า ตอนนี้ นางปทุมมา และนางอัคคีได้ทำพิธีขอลูกกับพ่อ พวกเจ้าสี่องค์ ฟังคำสั่งพ่อให้ดี พ่อขอสั่งให้พวกเจ้าลงไปเกิดกับนางปทุมมาอย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ดขาด
ขอเดชะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อองค์อิน เสด็จพ่อเอ้ยเป็นอย่างเสด็จพ่อต้องห้ามให้ลูกๆทั้งสี่คนไปเกิดน้ำนางอาคีล่ะเสด็จพ่อ
เป็นคำถามที่ดีมาก
โอ้
เพราะว่านางอัคคีเป็นคนใจร้ายใจบดีนะลูกเอ้ย
แล้วพวกม่อมฉันล่ะเพคะพระองค์สิได้ลงไปเกิดน้ำเขาอยู่บ่เพคะ
ได้ไปแล้วเนาะ
ไปเกิดอยู่ไสเพคะ
งามๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้
ใส่นอเนาะ
ขอจะให้ไปเกิดเป็นเทพธิดา
ที่ได้อยู่ซิ
เทพธิดายักษ์กันแล้วกัน
บ่ไปเกิดอยู่เมืองยักษ์บ่ได้บ่เพคะ
บ่ได้ได้เพราะว่าพระเจ้ากินอยู่มืดมือ เทพธิดารัตนาพร
เพคะ
แล้วเจ้าล่ะ สนใจอยากลงไปเกิดบ่
สนใจเพคะ
อยากไปเกิดอยู่ไส
น้องคู่เพคะ
น้องคู่ แล้วบ้านเมืองเจ้า เมื่อไหร่มันสิแล้วจะเถื่อ
หม่อมฉันกับบ่หูเพคะ
ฮะ
หม่อมฉันกับบ่หูเพคะ
เมื่อนี้ เกิดอีหยังขึ้น เจ้ากินยาพิษซองหรือบ่ เหตุไฉนก็ออกหลายสากแท้ ถือว่าใกล้บ้านเจ้าของเนี่ยฮะ
ก็อยากขึ้นน้ำพระองค์เนาะเพคะ
<laughs> ขึ้นน้ำคนรอมาตี
โอ้โห
รออยู่บ่จ้า
พูดนะ
บอพะนะ
แล้วเจ้าล่ะ มือนี่คือใส่สูทได้
ก็บ่กินไหมคะ
<laughs> ดี พยายามกินหน่อยๆผมเป็น สูตรสั่งมาอาทิตย์ละ2 สูตรได้
เป็นหยังพระองค์
มันอ้วน เอาละพ่อขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกองค์กันแล้วกัน
ไป
ส่วนพ่อนี่สิเดินทางไปก่อนเด้อ
ไปใส่น้อพระองค์
บ้านธาตุรัตนบุรีพุ่นละ
โอ้ไปบ้านอาจารย์เอกบอกครับ
แมน ผมเคยเห็นบ้านมันจะเทือดอก
โอ้ที
แต่มันก็บอกกลับบ้านจะเทืออยู่
เอาสร้างบ้านแต่บ้าน
ไปไหม
อย่ายางถ่ายคลิปไรเด้อค่ะ นอนพักผ่อนนะเพคะขาลีบบ่แล้ว
ขาลีบใครคงอ้วนอยู่ได้ล่ะ
อ้วนก็มีหัวใจได้อจ้ะ
อุ้ย อุ้ยอยู่ตรงไหนอ่ะ
โอ้โห
ไปเนาะ
ลงไปนี่กันตัดต่อได้ไหม ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากทุกการแสดง ฝากทุกๆ ศิลปินไว้ในความรักความเมตตา ฝากอีกหนึ่งเพลงหนุ่มต้นวิมลชัย
ต้นวิมลชัยสวัสดีครับ ริมเนอริมน้ำวิวงามงามเมื่อยามรักหวาน วันนี้ที่แกงเริงจานทรมานหัวใจแท้น้อ นัดอายมาคอยแต่น้องก็ควงเขา มาเคลียร์คอ สวีทกันหวานมันอีอ้อ บอกแค่เลยนอ สายตา คงมอง ละบ่ สงสาร เนี่ยพ่อ น้อง สายตาที่เลี้ยวมอง ยังเห็นน้อง นั่นควง สาย ละเบิ่งวิว แกงบ่สดใส เจ็บในอกข้างซ้ายเห็นแฟนอาย เบียดไหลเขา และเจอจังจา เห็นเขานั่งกอดเจ้าอายกอดเขา น้ำตาไหล และแกงเลิงจานสังหารใจ เจ้าเปลี่ยนไป น้ำเขา จอย
เดี๋ยวสลา
เราขึ้นฟอดน้ำกันพี่น้อง ลมวอยวอยแดดอ่อนๆก่อนตะวันตกดินเราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่มีเขามาปนน้ำตาหล่นคนแก่งเห็นเขากอดกันเคยสำคัญแต่วันนี้เราไร้ค่าหมดราคาในสายตาเจ้านั้นแก่งเรื่องจานน้ำว่าเคยขาดสักบาทแต่ทำไมเธอแลงน้ำใจต่อกันตัดสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสารคาม มองริมน้ำและแกงเรื่องจานแท้อ่านน้ำกวางใหญ่มองริมน้ำและแกงเรื่องจานแท้อ่านน้ำกวางใหญ่ใจคนบ่มองละคือน้ำแข็งเลยคนเอาเยยไว้พี่มากคอยเอาไว้ไว้ผู้เดียวคือไอคนใจบ่ายผู้ใจพ่อหูอยู่ผู้พ่อกับหูว่าจบแล้วหาเขาไอ้กับเก่าอยู่แกงเรื่องจานใจสะพานต่อกันนอนองคนใจหมองเลยมาลอยให้เจ้าก็ยีใส่ใจของไอ้กับแม่หักหลายกับแม่คนแพ้แม่นเฮา เขาพบกันอยู่ตะวันตกดินให้น้ำตาดินดินแก้มเห็นเขากอดกันอยากพุทธตายโลกที่อายสายตาคู่นั้นเขากินดินเนื้อหวานมันแต่เรานั้นคลานหัวใจอยู่แก่งเรื่องจานเข้ามาเริงใจ หนุ่มสาวสดใสปล่อยใจให้มาดูดื่มเห็นภาพบาดตาพอต้องบอกลาก็รู้ว่าลืมสุดท้ายอายมานั่งซึมหาตายเดียวได้น้อย ใจ ขอบคุณครับ วันเคยนัดกันเคียงไก่วันเคยนัดกันเคียงไก่ไปที่น้องของเจ้าและพี่แข่งเรื่องจานมันก็ได้จำจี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 ก็เซลปีเซลปีเป็นคู่กันแขนขาสั่นใจอ้ายอ่อนแรงเหลือแห้งแพงสัญญาหักไว้แข่งเรื่องจานบอลเคยสาบานไป ควงเข้ามา สังหารใจแค่น้องน้องเอ้ย ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ